สบายดี สวัสดีทุกคนว่าจะอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเด้อที่รับชมถึงบัวนั่นเองเพื่อนพี่น้องเนาะตอนนี้ทุกคนบัวกับพาสองโตเนาะมาย่างเล่น แถวซอยเนาะทุกคนเนาะมาย่างเล่นแถวซอยหมู่บ้านที่บัวเฮ็ดงานนั่นเองเพื่อนพี่น้องเนาะ โอ้โห ทุกคนกับบรรยากาศตอนนี้ก็ สว่างค่ะเพื่อนพี่น้องท้องฟ้าก็ได้เนาะก็คือ เลยพาสองตัวมาย่างนั่นเองเพื่อนพี่น้องเนาะ มาย่างเล่นย่าง ออกกำลังกายกันทุกคนเนาะ สองตัวก็คือขนุนกับปุ้ยปุ้ยเพื่อนพี่น้องเนาะมาเจ้านายที่บัวดูแลนั่นเองเพื่อนพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีค่ะเพื่อนพี่น้องเนาะ คลิปนี้ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้แน่เด้อทุกคนเนาะเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปบัวนำนั่นเองทุกคนแต่ถ้าอยาก support บัวก็อย่าลืมมาโฆษณาให้บัวนำเองเด้อเพื่อนพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามารับชม <laughs> พากันย่างกันอยู่เพื่อนพี่น้องเนาะ แล้วก็มีคุณป้าเนาะ คุณป้าเพิ่นกวาด ใบไม้เนาะในซอย เป็นยังไงบ้างร้อนไหมคะคุณป้า โอ้โหทำความสะอาด
มันเป็นอะไรล่ะที่กั้นคอไว้
เป็นหยังนะ
หมามันเป็นอะไรที่มัด
อ๋อหนูอันนั้น หนูอหยังมันอันนี้มันเป็นแผลได้นี่หนูก็เลยใส่ให้ แม่นจ้ะ ขอสัมภาษณ์แหน่เป็นคนไทยเฮ็ดงานกวาดใบไม้แบบนี้ได้เงินเดือนหลายปานใด
หลายดอก
ร่อยวะ
353
โอ้
353
โอ้353เลยเหรอ
จ้า
โอ้โหบ่ธรรมดาได้ทุกคน คุณป้าเพิ่นถึงว่าได้หลายเติบ
เฮ้ย ไม่เยอะมากยังแม่บ้านยังไงแม่บ้านเงินเดือนเป็นหมื่น
โอ้โห เงินเดือนเป็นหมื่นแต่ว่าหนูก็ ดูแลหลายอย่างเด้อ
เออมันก็จริงอยู่อย่างนี้
เออ
แต่ว่ารายจ่ายไม่ค่อยมีเด้เห็นกินอยู่ก็เข้าไม่ต้องเสีย
อ๋อเออแม่นอะไร
ค่าห้องค่าหาบเนี่ย
อ๋อ
ยังย้ายนี่ก็ต้องซื้อกินเอง
อ๋อ
ค่าห้องค่าน้ำค่าไฟต้องเสียอย่างนี้นะ
อ๋อ อันนี้ป้าเช่าห้องเองเนาะ
เออก็นั่นเดี๋ยว
อ๋อเพิ่นเช่าห้องเอง
ก็คนกวาดถนนไม่ให้เช่าห้องเองทั้งนั้นแล้ว
โดย
ตัวเองทำงานบ้านตัวเองก็อยู่กับบ้านเจ้านายอย่างเงี้ย
แม่นแม่น
ค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องเสียเนี่ย
อ๋อ
ได้แค่9,180กว่าบาท
โอ้
ก็แค่นั้นดิ
เออ
ก็บอกป้าเช่าห้องถูก
กี
พอ่ป้าเช่าที่แล้วก็มาเป็ดตีเป๊ะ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 เอาเอง
พันนะ บ่ เออ
สมัยก่อนตาขาจะไม่ตายอยู่ฟรี
อ๋อ
อยู่ฟรีมา10 กว่าปีแหละ
โอ้โห
แต่พอตาขาตายลูกเมียเขาเลยมาเก็บ
อ๋อ
แต่ก่อนเก็บเดือน300แล้วนี่เดือน500มา2-3 ปีแล้ว
อ๋อ
ค่าน้ำก็40 บาท41 บาท42 บาท
ต่อเดือนบ่
ต่อเดือนค่าไฟก็200
อ๋อ
กว่า
อ๋อ อ๋อก็
เดือนหนึ่งป้าก็เสียประมาณใกล้ๆ800
อ๋อประมาณเกือบ800เนาะ
อ่า แต่คนอื่นนี่เขาค่าห้อง1,600 ค่าน้ำค่าไฟ2,000กว่า
แม่น แม่นแม่น โอ้โห
2,000กว่า2,000กว่าแล้วพวกตีอ้อยพวก
แม่นแล้วนี่ บ่
คนอื่น
อันนี้คุณป้าเฮ็ดได้นี่แบบยันวันอาทิตย์หรือวันอื่นวันที่เราหยุดสามารถไปรับจ็อบได้บ่ถ้าว่าอันนั้น
เขาอยากไปรับกันแล้วแต่ป้าไม่ไปรับเดี๋ยวป้าแค่นี้ป้ามันไงที่ตายแล้ว
<laughs> ป้าเราอายุหลายแล้วเนาะทุกคนก็คือเราก็
69 แล้ว
รับ 69แล้วบ่อุ้ย
69วางวันที่30 พฤษภา
นึก นึกว่า 50นึกว่า50
30พฤษภา69
โอ้ขนาดเพิ่นอายุ
เดี๋ยวก็จะ 70แล้ว
โอ้อายุเพิ่นสิถึง70แล้วทุกคนเพิ่นก็ยังเฮ็ดงานได้เงินเดือนตั้ง9,000 กว่าเนาะ
นี่ทำไงได้แล้ว
เออ
คนจนไม่ทำไม่ได้กินเนี่ย
แม่นหั้นแหละ อันนี้คุณป้าเป็นคนจังหวัดใดนะ
โคราช
โคราชพี่น้อง อยู่โคราชเด้อเพิ่นอยู่โคราช <laughs>
<laughs> รู้จักไหมเราโคราช
หูจักน่ะมันอยู่ภาคอีสานอันนั้นแถวประเทศหนูบ่แม่นบ่
ก็ต้องสู่อีสานนั่นแหละ
เออ อันนี้คุณป้ามาเฮ็ดงานในนี่จักปีแล้วนี่ตั้งแต่หนูมาน่ะเนาะจักปีแล้วหรือว่าก่อน
ตอนแรกป้ามาก่อสร้างเขา ขายบ้านที่นี่ทำความสะอาดที่ ขายบ้านแต่ว่าไม่ใช่แม่บ้านของตัวเองหรอก แม่บ้านตัวเองต้องซักผ้าต้องงานทำ
เนาะ ก็เห็นคือบัวอ่านเห็นคุณป้าเฮ็ดงานในนี่ตั้งแต่มาตำอิฐเลยทุกคน
โอ้ ป้ามากวาดถนนปี 59 59มาตีมัน66แล้ว
เออ เออ
7 ปีแล้ว
7 ปีนานกว่าบัวอีกพี่น้องเราเฮ็ดงานนั่นนี่ <laughs> ก็คือเราเป็นคนกวาดใหม่ๆเนาะโอ้โหนับถือใจเราหลายทุกคนเนาะอายุเราแบบจะเข้า70แล้วเราก็ยังสามารถเฮ็ดงาน ได้
ยังเลี้ยง11 เดือน
ยังอีก11 เดือนเนาะ
จ้ะ
ก็จะถึง70บ่แค่นี้หนูก็โอ้โหยอมใจเลยขนาดหนูอายุ20กว่าปีหนูก็ยังแบบ โอ้โหยังแทบจะบ่ค่อยไหวแบบเฮ็ดงานเฮ็ดการบางครั้ง
เห็นทำอะไรได้
<laughs> หนูก็ยอมคุณป้าเด้ แบบสู้ขนาดเฮ็ดงานเนาะ
เมื่อก่อนป้ามาใหม่ๆป้าทำก่อสร้าง
โดย
มากับพี่ชายพี่ไผ่ เดี๋ยวนี้พี่ชายพี่ไผ่ก็กลับไปอยู่บ้านอยู่ช่องหมดแล้วเขาบอกลูกเต้าเขาเลี้ยง
อ๋อ เนาะ อ๋อ
มีแต่ยายนี่แหละไม่มีคนเลี้ยง
อือ บ่มีคนเลี้ยงเราก็เลี้ยงตัวเองนี่แหละหนูแฮ่งบ่มีลูกมีผัว
ก็นั่นแล้ว
หนูแฮ่งบ่มีลูกมีผัวเลยคุณป้า เออหนูก็ยังเฮ็ดงานอยู่นี่
ตัวเองอายุยังน้อย
<laughs> อย่างน้อยหนูก็ออกไปอยากเอา <laughs> ยังบ่ทันได้อยากได้เนาะ
ป้าก็มีลูกคนหนึ่ง
เออ
เกิดพ.ศ. 35 ตอนนี้ก็มันเกิด15
เออ
สิงหา15 สิงหานี่มันก็3 เบสแต่มันยังไม่ทันเอาผัว
31 น่ะนะ อ๋อ <laughs> โอ้สาว
ป้าตอนป้าเอาผัวน่ะป้าอยู่37
อ๋อโดยขอบคุณหลายๆเด้อคุณป้าที่ให้สัมภาษณ์เออ
จ้า
ก็เป็นคนไทยพี่น้องเนาะแต่ว่าอายุเราหลายแหละทุกคนเนาะเราเฮ็ดงาน ก็ นั่นแหละทุกคนเนาะ บ่ว่าจะคนไทยหรือคนลาวเนาะก็เงินเดือนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็แล้วแต่ กำลังการความสามารถของการเฮ็ดงานเฮ็ดการนั่นเองพี่น้องเนาะ ถ้าเรามีกำลังความสามารถในการเฮ็ดก็ได้หลายแต่ว่าอายุเพิ่นหลายนะทุกคนจริงๆถ้าว่าเราอายุ ส่ำบัวเนาะทุกคน20 ปีมันก็จะขนุน โอ้คุณขนุนวิ่ง นี่แหละทุกคนเนาะบัวก็สัมภาษณ์ถือโอกาสเนาะขออนุญาตสัมภาษณ์เพิ่นเนาะทุกคนนั่นแหละก็เลย พอได้ฮู้เนาะว่าคนไทยเนาะที่เพิ่นเฮ็ดงานกวาดใบไม้เนาะว่าเพิ่นได้เงินเดือนหลายปานใดนั่นเองทุกคนเนาะ เพิ่นก็บอกว่าขั้นต่ำเนาะทุกคนก็คือขั้นต่ำก็300กว่าบาทนั่นเองทุกคนเนาะประมาณนี้เราก็ได้เนาะแต่ว่าเราก็อายุจะหลายแน่พี่น้องเนาะการเฮ็ดงานเหตุการณ์เราก็ ในการเฮ็ดงานนั่นแหละทุกคนก็แล้วแต่ความสามารถบ่ว่าจะเป็นคนลาวหรือคนไทยพี่น้องเนาะในการเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ ก็จะ ให้ตามความสามารถนั่นแหละพี่น้องเนาะก็ถือว่าดีนะทุกคนเนาะเพิ่นเราก็อายุหลายเติบแล้วเนาะเราก็ยังสามารถเฮ็ดงานได้แล้วก็ได้เงินนะทุกคนเนาะหาบ่ได้เด้ทุกคนเนาะอายุจะหลายเติบแล้วจะเฮ็ดงานได้เงินตั้ง9,000กว่าพี่น้องเนาะ บัวก็ได้สัมภาษณ์เล่านั่นแหละทุกคนเนาะก็เลยอยาก สัมภาษณ์หลายๆคนบ่ว่าจะเป็นคนลาวคนไทยเนาะในการเฮ็ดงานเหตุการณ์นั่นเองเนาะให้ท่านผู้ชมได้ฟังเพื่อพี่น้องเนาะ โอเคเพื่อพี่น้องคลิปนี้เนาะทุกคนบัวก็ จะจูงหมาต่อจักหน่อยแล้วก็จะจบคลิปนี้เองเพื่อพี่น้องเนาะ เมื่อยแล้วบ่ ถ้าเมื่อยแล้วพี่บัวจะพาเข้าบ้านแล้วได้ ทุกคนอันนี้คือต้นไม้ที่ บัวช่วยนายเราปลูกเนาะมันกำลังงามมันกำลังติดเพื่อพี่น้องเนาะ แล้วก็มีต้นสนนำ นี่พี่น้องงามหลาย ขนุนเข้าบ้านแล้วเหรอครับ อันนี้ก็จูงมาพวกนี้เนาะทุกคนน่าจะเมื่อยแล้วเพราะว่าจูงมาสักพักแล้วเขาก็จะพาเข้าบ้านนี่บัวก็จะไปเฮ็ดงานต่อเนาะ นี่แหละทุกคน มื้อนี้ก็ พาพวกเพิ่นออกนานๆที่พาออกเนาะ ปกติบัวก็บ่ได้ค่อยพาออกดอกพี่น้อง เพราะว่าบ่ค่อยว่างปานใดเนาะเฮ็ดแต่งานแต่ว่า มื้อนี้เนาะบัวก็เลยจะพาพวกเพิ่นมาย่างดินจนเมื่อยพี่น้องเนาะในเสางาบๆกันอยู่ สนุกไหมขนุนปุย โอเค ถ้างั้นพี่บัว จะปิดประตูแล้วนะครับ โอเค คลิปนี้บัวก็จะจบไปเพียงเท่านี้เด้อเพื่อนพี่น้องเนาะบัวก็พาสองตัวไปย่างข้างนอกเนาะมื้อนี้เนื่องจากบัวบ่ได้พาไปดนแล้วเนาะทุกคนเนาะแต่บัวก็ได้ไปเจอคุณป้าเนาะคนไทยที่เพิ่นทำงานกวาดถนนนั่นเองทุกคนเนาะบัวก็เลยถือโอกาสหรือขออนุญาตเพิ่นทุกคนเนาะถามหรือสัมภาษณ์เพิ่นเนาะทุกคนเกี่ยวกับ เงินเดือนเนาะว่าเพิ่นได้เงินเดือนหลายปานใดในการเฮ็ดงานเฮ็ดการทั้งๆที่เพิ่นอายุหลายแล้วนั่นเองทุกคนเนาะบัวก็อยากรู้ว่าเงินเดือนเพิ่นได้หลายปานใดแล้วก็ แบบเสาร์อาทิตย์นะทุกคนเนาะเพิ่นก็ได้ไปเฮ็ดงานพิเศษบ่หรือจั่งใดนั่นเองเนาะทุกคนบัวก็ถามเนาะเท่าที่จะถามได้จริงๆบัวก็เกรงใจหลายทุกคนเนาะบัวก็บ่กล้าแต่ว่าบัวก็อยากสัมภาษณ์บัวอยากรู้นะทุกคนเนาะว่าอายุเพิ่นหลายปานนี้แล้วทุกคนเนาะเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นได้เงินเดือนหลายปานใดบัวก็สงสัยเนาะทุกคนซึ่งบัวก็บ่รู้แล้วบัวก็เลย สัมภาษณ์โดยที่บัวสัมภาษณ์ เพิ่นเนาะทุกคนก็ประมาณ6นาทีทุกคนเนาะใช้เวลาบ่ค่อยหลายเนาะนิดนึงทุกคนเพราะว่าบัวก็ย้านรบกวนเวลาเพิ่นในการทำงานนั่นเองทุกคนเนาะบัวก็บ่สัมภาษณ์หลายทุกคนเนาะก็นี่แหละทุกคนเนาะก็ขอขอบคุณเพิ่นที่ให้สัมภาษณ์จริงๆบัวก็ขอบคุณไปแล้วเนาะคลิปนี้บัวก็จะจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเนาะบัวก็ มานี่แหละทุกคนมาสัมภาษณ์เพิ่นแล้วก็หลักๆกับบัวก็จูงหมานั่นแหละทุกคนเนาะไปย่างดินข้างนอกเนาะก็เลยเห็นเพิ่นก็เลยสัมภาษณ์นั่นแหละทุกคนเนาะคลิปนี้บัวก็จะจบเพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องทุกคนเนาะสบายดีสวัสดี.